บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ใหญ่ที่สุดในโลก เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าปลดพนักงาน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คนลดชั่วโมงทำงานลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่นาทีนี้บอกอีกครับ บอกเนิ่นด้วยนะฮะ ว่าจะปลดพนักงานมากกว่า ห้าพันห้าร้อย คน คือปลด แปดพันสองร้อยห้าสิบ คนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า บอกเนิ่นๆแล้วครับ ท่านผู้ชมรู้จัก Bosch ไหมฮะ คือถ้าเป็นยุคคนสมัยแบบประมาณสักยุค หกสิบ นะครับ หรือว่า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยจะรู้จัก Bosch ในชื่อของหัวเทียน แต่ถ้าปัจจุบันจะรู้จัก Bosch ในพวกประเภทเครื่องใช้ไม้สอย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือน พวก Home Appliance หรือว่า White Goods เนี่ยมากขึ้น เช่นเครื่องซักผ้าก็ดีนะครับ หรืออาจจะเป็นสว่านเจาะอะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ย้ำนะฮะในโลกนะฮะ ไม่ใช่แค่ในเยอรมันหรือว่าไม่ใช่แค่ในยุโรปนะครับ บริษัทนี้ตั้งมา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นระดับตำนาน เพราะว่าอยู่คู่กับอุตสาหกรรมของผลิตรถยนต์ที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งของโลกอย่างเยอรมันนะครับ เมื่อคืนเป็นเรื่องอีก โฆษกฝ่ายสื่อสารองค์กรนะฮะ นี่ไม่นี่ขนาดไม่ใช่ ซี อี โอ เนี่ยนะฮะ โฆษกฝ่ายสื่อสารองค์กรของบริษัทโรเบิร์ต Bosch จี เอ็ม บี เอช เรียกสั้นๆก็คือ Bosch เนี่ยนะฮะ ออกมาประกาศครับ ว่า Bosch เตรียมที่จะปลดพนักงาน แปดพันสองร้อยห้าสิบ คน ทั่วโลก ไม่ใช่แค่เยอรมันหรือยุโรปนะครับ ทีนี้การปลดตรงนี้บอกว่าจะเกิดขึ้นภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าที่กำลังจะมาถึง เขาไม่ได้ระบุหรอกครับว่าจะเริ่มต้นปีหน้าหรือว่าปลดอีกสองปี แต่ว่าเขาบอกเนิ่นเนิ่นจริงๆนะครับว่าเขาจะปลดอย่างนี้ ทีนี้ถามว่ากลุ่มไหนที่จะถูกปลด ในธุรกิจของ Bosch เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยหลายส่วนมากๆ เช่นฮาร์ดแวร์ก็มีนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะครับ หลักๆก็คือการผลิตเครื่องยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ให้กับค่ายเยอรมันยุโรปแล้วก็ทั่วโลก รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยธุรกิจทางด้านของพลังงานนะฮะ แต่มีธุรกิจหนึ่งที่เข้าเป้าจะถูกปลดตรงนี้แน่คือธุรกิจที่เรียกว่า mobility ไอ้ขั้นจะหาคำแปลที่ถูกต้องสำหรับ mobility จะแปลว่าอะไรการเคลื่อนไหวการเคลื่อนย้ายถูกไหมฮะ แต่จริงๆแล้วธุรกิจ mobility คืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับชิ้นส่วนยานยนต์ เพราะกลุ่มนี้เป็นธุรกิจในเครือของ Bosch ที่ผลิตและป้อนให้กับผู้ผลิตรถยนต์ที่อยู่ในเยอรมันและก็ยุโรป หนึ่งในนั้นลูกค้าขาใหญ่ของเขาคือ Volkswagen เอ จี นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมันและก็ใหญ่ที่สุดในยุโรป ทีนี้ธุรกิจ Mobility เนี่ยนะครับจะถูกปลดออกมาถึง แปดพันสองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ตอนเนี้ยเขาก็ต้องบอกเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขายอมรับนะ สภาวะกับสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจที่ตอนนี้เผชิญอยู่เนี่ยมันยากลำบากมากๆนี่ขนาดโฆษกฝ่ายสื่อสารองค์กร Bosch ยอมรับนะฮะสองขณะนี้มันเกิดการเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมผลิตยานยนต์ทั่วโลก ไม่เพียงแค่เฉพาะในยุโรป และเป็นการเปลี่ยนผ่านที่เขาใช้คำว่าอะไรรู้ไหมฮะ มันซับซ้อนและมันลึกซึ้ง และมันเกินกว่าที่ตอนนี้ จะตัดสินใจว่า ทำยังไงจะทำให้มีต้นทุนแข่งขันได้นะครับ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าไอ้สองปัจจัยเนี่ยไม่ใช่แค่ Bosch เจอนะฮะ ทุกบริษัทที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์เจอกันทั้งนั้นเลยนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้บริษัทที่มีอายุ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีเนี่ยกลับมาแข่งขันได้ในแง่ของต้นทุนในการผลิต และในขณะเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับจากเครื่องสันดาปไปเป็นเครื่อง อี วี หรือพลังงานใหม่ก็แล้วแต่โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยก็ยังทำให้เขายังสามารถมีขีดความสามารถในการแข่งขันรักษาธุรกิจเอาไว้ได้นะครับ แปดพันสองร้อยห้าสิบ คนทั่วโลกคือถ้าดูตัวเลขหยาบๆอย่างเงี้ยมันเยอะนะและอาจจะครั้งครั้งใหญ่แต่จริงๆเนี่ยคิดเป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานของ Bosch ทั่วโลกที่มีถึง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คนนะครับคือถ้าคิดในแง่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่การปลดครั้งใหญ่แต่ถ้าคิดในแง่จำนวนหัวแล้วก็มันเยอะมาก แปดพันสองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยถือว่าเยอะจริงๆนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับครับว่าประธานของบริษัทโรเบิร์ต Bosch จี เอ็ม บี เอช เนี่ยสตีเฟนฮาร์ททุงเนี่ยนะครับก็เคยพูด ว่าเดิมทีเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะปลดพนักงานตอนแรกตัวเลขแรกเลยนะ เจ็ดพัน ทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะมากกว่านี้ นะมากกว่า เจ็ดพัน แสดงมันต้องขึ้น เจ็ดพัน กว่า แปดพัน ถูกไหมฮะแต่ตอนนั้นที่เขาพูด เจ็ดพัน เสร็จปั๊บเนี่ยยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเขามาบอกตัวเลขว่าเขาจะปลดพนักงาน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ก็มันต่ำกว่าที่เขาคิดเอาไว้ เจ็ดพัน ว่ามันควรจะมากกว่าถูกไหมฮะแต่เสร็จแล้วพอมาถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสิบเอ็ด ธันวาคมกลายเป็นว่าปลด แปดพันสองร้อยห้าสิบ คน นี่คือตัวเลขที่มันแกว่งอยู่ตรงนี้พอสมควรแต่เอาเป็นว่าแน่นอนแล้วล่ะครับนะออกมายืนยันนี้ก็คือ แปดพันสองร้อยห้าสิบ นี่ตกงานแน่นะครับและก่อนหน้านั้นก็คือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนอกเหนือจากปลดพนักงานที่บอกไปแล้วลดชั่วโมงการทำงานของพนักงานทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนเนี่ยนะฮะลดลงมาถึงเท่าไหร่ ร่วมๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือจากเดิมทำงาน สามสิบแปดถึงสี่สิบ ชั่วโมงตอนนี้พนักงานทำงานเหลือแค่ สามสิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แผนการปลดตรงนี้ก็จะเป็นการปลดที่ทยอยปลดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มาเล่าสู่กันฟังว่าตอนนี้อุตสาหกรรมของรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยนะครับมันเกิดการเปลี่ยนผ่านจริงอันนี้ต้องยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนในการแข่งขันสู้ลำบากจริงนะครับปัญหาที่สะสมหมักหมมของแต่ละค่ายมีมาอยู่ตลอดเวลาการใช้แผนการตลาดที่ปิดผิดนะฮะโดยเฉพาะการใช้ต้นทุนที่สูงการผลิตเครื่องยนต์ที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกเวลาและไม่ถูกกับตลาดที่ผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วอย่างกรณีของนิสสันอย่างนี้เป็นต้นที่อเมริกาซึ่งไม่มีเครื่องไฮบริดเลยนะฮะและสิ่งสำคัญที่สุดที่มันเป็นแรงกดดันเร็วและกวาดเรียกว่าสวีปเนี่ย ก็คือรถยนต์พลังงานใหม่จากค่ายจีนซึ่งใช้สงครามราคาเป็นตัวกดดันได้แรงและต่อเนื่องอย่างมากๆนะครับเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ